สวัสดีครับ ผมบิ๊กบูม วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการบั้นเด้า การบั้นเด้า หลายๆคนอาจจะคิดถึงท่าเต้นเพลงรถแห่ ใช่ มันคือท่าเต้นเพลงรถแห่ หรือไม่บางคนอาจจะคิดว่าเพลงรถแห่เนี่ยมันน่ารำคาญ เสียงดังโหวกเวกโวยวาย สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น แต่ความจริงแล้วเนี่ย เพลงรถแห่เนี่ย มันไม่ใช่เพลงที่ไม่ดีนะครับ เพลงรถแห่เนี่ย มันคือเพลงแห่งการบั้นเด้า การบั้นเด้าเนี่ย มันทำให้คนอยากออกกำลังกายนะครับ มันสร้างความสนุกสนาน ถ้าคุณไม่เชื่อเนี่ย คุณก็ลองเปิดเพลงรถแห่นะมาบั้นเด้าดูสินะครับ ก่อนจากไปวันนี้นะครับ ขอให้บั้นเด้าอย่างมีสตินะครับ